ผัดหอยครับพี่น้อง เจียวกระเทียมก่อนครับ หอมแล้วครับพี่น้องกระเทียมหอมแล้ว หอยใส่ลงไปครับ ผัดหัวหอยนะครับ มันหอยครับมันหอยใส่ลงไป น้ำปลาครับ น้ำตาลครับ จักหน่อยนึง โอ้ แห้งแล้วพี่น้องเอ้ย ติดกระทะ ผงนัวครับ เติมน้ำหน่อยนึงพี่น้อง กะเพราใส่ลงไปครับพี่น้อง ขวนอะไรครับ กะเพราใส่ลงไป นี่ครับกะเพราบ้านเฮานะครับ กะเพราแท้นะครับพี่น้อง เรียบแล้วครับพี่น้อง หยาดลงไปเลยครับ หยาดลงไปเลย โอ้พี่น้อง มาครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พอกับบ่าวปูทองเมืองราษี Channel นะครับ ฝากช่องน้ำแน่เด้อพี่น้องช่องน้อยๆอีกช่องหนึงครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิป ใหม่ๆเวลาบ่าวปูอัปเดตลงครับมามากินข้าวแลงนำกันครับมื้อนี้ ผัดหอยเชอรี่ครับ ผัดกะเพราหอยเชอรี่ มาเด้อครับ อืม ได้อย่างนี้เขาเนาะพี่น้อง หาเนี่ยกินยากพี่น้อง ชีวิตคนกรุงเทพเงียบๆว่าหันก็ใส่น้ำไหลอยู่เลยน้ำจักไปใส่เบิด น้ำมันแห้งหมดพี่น้อง ดูแลสุขภาพให้เด้อพี่น้องเด้อ หาแนวกินยากพี่น้อง ครับพี่น้องบ่าวปูขอตัวกินข้าวกันครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้า พบกันใหม่ครับ ฝากติดตามฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บ่าวปูทองนำแน่เด้อครับสวัสดีครับ